ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมการหว่านปุ๋ยสวนยางโดยรถไถยันม่า สี่สิบห้า แรงม้านะคะ มาดูกันเลยว่า เขาจะมี ประสิทธิภาพแค่ไหนแล้วก็
โอ้โห
มาดูวิธีการหว่านปุ๋ยในยุคสมัยนี้กันค่ะ
นี่นะคะวิธีการหว่านปุ๋ย สมัยนี้นะคะ เขานั่งรถไถแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ต้องเดินให้ยุ่งยากแล้วนะคะ โอ้ สมัยนี้พัฒนามากนะคะ ทุกคน นี่นะคะ วิธีการหว่านปุ๋ยสมัยนี้ หว่านปุ๋ยยางนะคะ ทุกคน โอ้โห นั่งชิวๆนะคะ ก็ไปกับรถ ตีโค้งฮะ นี่ไม่ได้กรีดนะคะทุกคน เนื่องจากฝนตก น้ำเต็มกระโปะนะคะทุกคน <laughs> เออ ทั้งวันแล้วทั้งนั้น โอ้ แถวสุดท้ายแล้วค่ะ หว่านปุ๋ยสวนยางนะคะ วันนี้ แถวสุดท้าย เราจะได้กลับบ้านกันเนาะ นี่นะคะ เจาะแล้วก็หว่าน เราก็ใช้เทคนิคการหว่านแบบนี้นะคะ ทั่วถึง แล้วเราเป็นวันนี้